สวัสดีค่ะราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองสีนวลนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เล่มนี้นะคะ มาให้ทุกท่านนะคะที่มีใจรักและมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะ หลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นด้ามงานะคะ ฝักไม้ เล่มนี้สวยมากเลยนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ 5 นิ้วครึ่งนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ ใส่กระเป๋าได้นะคะ ใส่กระเป๋าสะพายเรานะคะ ไปไหนมาไหนได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามงานะคะ ฝักรัดด้วยหวายนะคะ นี่จะเป็นหวายนะคะ ใบมีดนะคะจะเป็นทรงหั่นหมากนะคะ ใบมีดประมาณ 3 นิ้วนะคะ เกือบ3 นิ้ว ประมาณ 3 นิ้วนะคะ ใบมีด สวยมากสวยมากเลยนะคะ เล่มนี้ ทรงหั่นหมากนานๆจะพบเจอทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอกอักขระไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตะกรุดนะคะ 3 ดอก เงินทองนาคนะคะ ตะกรุด 3 ดอก สวยงามมากเลยค่ะเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามงานะคะ ด้ามงาฝักไม้ ฝักรัดด้วยหวายนะคะ ฝังตะกรุด3ดอกนะคะ เงินทองนาคนะคะ เล่มนี้ สวยงามนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชานะคะ ติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะ พุทธคุณครอบคลุมทุกด้านนะคะ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0910480487 นะคะ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปนะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ 091 นะคะ 0480487 เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สวยงามเลยค่ะเล่มนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องราตรีมีดหมอด้วยนะคะ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ